สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ วันนี้นะคะมีสินค้ามาแนะนำเลย เป็น combo set เซตนี้เลยนะคะ นี่เลย สินค้าตัวนี้นะ เป็นไขควงกระแทกไร้สายนะคะพี่รุ่น เอส ซี ดี ไอ หนึ่งศูนย์ห้า นะ ตัวนี้นะทำงานได้สามระบบเลย สามารถถอดหัวได้แบบนี้เลย ถอดหัวปุ๊บเขาจะเป็นไขควงขัดนะ ตรงนี้จะเป็นหัวจับแบบแม่เหล็กนะคะพี่ๆค่ะ และแรง torque ตรงนี้สามารถปรับได้ ยี่สิบ ระดับเลย มาพร้อมกับมอเตอร์ brushless เป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะ พี่ๆสามารถกดแช่ได้เลยในการทำงานนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เป็นเครื่องเจียร์ไร้สายขนาด สี่ นิ้วนะ เครื่องเจียร์ตัวนี้นะพี่ปรับได้
Wow.
สาม ระดับเลย ปรับได้ตรงนี้เลยนะ นี่ มาพร้อมกับแบตลิเธียม multi power ยี่สิบ โวลต์ขนาด สิบ เซลล์นะคะพี่ค่ะ รุ่นนี้นะสามารถตัดขัดได้เลย สินค้าสองตัวนี้นะคะพี่รับประกัน เจ็ด เดือนเลย มาพร้อมกับกล่องนี่เลยพี่ดีไซน์สวยมาก พี่ๆคนไหนสนใจนะ สามารถจิ้มลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ